สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับสู่ Aksorn Learn แล้ววันนี้นะครับพบกับครูวินเหมือนเดิมครับนักเรียนและยังใช้หนังสือเล่มเดิมคือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมของระดับชั้นม สอง นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปเรียนกันในเรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดารให้เรียนเปิดในหนังสือหน้าที่สองได้เลยครับถ้าเราเรียนเปิดมาแล้วนักเรียนจะเห็นว่ารูปที่คุณครูใส่มานั้นเป็นรูปของอะไรใครตอบได้ เก่งมากครับนี่ก็คือรูปของพันท้ายนรสิงห์ก้มกราบสมเด็จพระเจ้าเสือนั่นเองนะครับก็คือเป็นตัดตอนมาจากเรื่องพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะครับซึ่งพันท้ายนรสิงห์เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นท้ายเรือนะครับคอยดูแลเรือของพระมหากษัตริย์นะครับเวลาเสด็จประพาสนั่นเองนะครับนักเรียนอ่ะโอเคไม่เสียเวลานะครับเราจะไปเรียนในเนื้อเรื่องของโคลงภาพพระราชพงศาวดารกันนะครับสำหรับความเป็นมานะนะครับนักเรียนโคลงภาพพระราชพงศาวดารนักเรียนจะเจอศัพท์หนึ่งศัพท์นั่นก็คือคำว่า พระราชพงศาวดารนะครับพระราชพงศาวดารก็เกิดจากคำว่าพระราชบวกกับคำว่าพงศาวดารรวมกันแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองแล้วก็เป็นเรื่องเล่าของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับเขาบอกว่าโคลงภาพพระราชพงศาวดารเนี่ยนะครับเกิดขึ้นโดยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเลือกสรรเรื่องในพระราชพงศาวดารให้ช่างเขียนที่มีฝีมือเนี่ยเขียนเป็นรูปภาพแล้วก็ให้มีโครงบอกบทเรื่องพระราชพงศาวดารตรงที่เขียนรูปภาพติดไว้ประจำทุกกรอบซึ่งโครงภาพพระราชพงศาวดารเนี่ยนะครับก็สร้างเสร็จเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบนั่นเองครับนักเรียนอ่ะไปดูกันเลยนะครับต่อมานะครับนักเรียนภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับภาพแรกครับมาดูกันเลยนะครับในหนังสือนักเรียนก็มีนะภาพแรกก็คือเป็นภาพของการสร้างกรุงศรีอยุธยาครับภาพที่สองครับนักเรียนเป็นภาพของสมเด็จพระนเรศวรนะครับทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชานะครับ และภาพที่สามนะครับนักเรียนก็คือภาพของพระนารายณ์นะครับยกเข้าไปตีพระราชวังครับส่วนภาพที่สี่เนี่ยเป็นภาพฉลองพระศรีศากยมุนีหน้าพระตำหนักน้ำนะครับนักเรียนซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยนักเรียนก็เป็นภาพทางประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้จัดให้ทำขึ้นนะครับจัดให้ทำขึ้นเพื่ออะไรก็จัดให้ทำขึ้นเพื่อเอาไปติดนะครับประดับพระเมรุนะครับของเจ้าฟ้าสิริราชกกุฏภัณฑ์นั่นเองซึ่งเจ้าฟ้าสิริราชกกุฏภัณฑ์เนี่ยก็คือเป็นพระราชโอรสนะครับในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งตอนที่เอาไปติดเนี่ยนะครับก็คือเอาภาพไปติดไว้ ประดับเมรุไว้นะครับแล้วก็ให้สร้างเมรุเนี่ยทั้งหมดสี่หลังซึ่งต่อมาเนี่ยเมื่อเสร็จการในพระราชพิธีเนี่ยพระพระพระศพเนี่ยนะครับก็ให้เอาเมรุเนี่ยครับไปพระเมรุตรงนี้ไปสร้างต่อเป็นเรือนคนไข้ซึ่งปัจจุบันต่อมาก็คือโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองครับนักเรียนอ่ะทีนี้นะครับนอกจากที่เอาภาพไปติดแล้วเนี่ยนะครับก็ยังให้พระยาศรีสุนทรโวหารเนี่ยนะครับแต่งบานพระแนกด้วยครับนักเรียนซึ่งพระยาศรีสุนทรโวหารเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ในร่ายนำโคลงพระราชพงศาวดารว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเนี่ยได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เขียนภาพและแต่งโคลงประกอบภาพพระราชพงศาวดารด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะสรรเสริญพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ที่มีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยตลอดจนเชิดชูเกียรติและวีรกรรมของหมู่เสวกามาตที่มีความกล้าหาญนะครับความสุจริตแล้วก็ความกตัญญูต่อแผ่นดินนะครับเราไปดูตัวอย่างนะครับว่าในบรรพแนกที่พระยาศรีสุนทรโวหารแต่งนั้นเป็นเนื้อความอย่างไรบ้างโดยลักษณะของคำประพันธ์ที่แต่งในบานพแนกเนี่ยนะครับก็คือเป็นลักษณะของร่ายนั่นเองครับเขาบอกว่าอะไรบ้างไปดูเลยครับเขาบอกว่าพระบาทบรมนรินทร์ปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์มหิศรอิสรกษัตริย์เบญจมรัตถวัลยราชบรมนาถทรงอนุสรณ์ถึงภูธรนฤบาลครั้งโบราณอโยธยาสืบเนื่องมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ผัดบุรีพระคุณมีมานานี่ก็คือร่ายนำโคลงนั่นเองซึ่งแต่งโดยพระยาศรีสุนทรโวหารครับก็เล่าถึงว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเนี่ยทรงโปรดให้ทำเรื่อง โคลงภาพพระราชพงศาวดารนั่นเองและตอนที่คัดมาให้นักเรียนศึกษานั้นนะครับก็คือคัดภาพนะครับมาสองโครงภาพโครงภาพแรกก็คือโครงภาพที่สิบครับเป็นแผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิครับซึ่งเป็นภาพของพระสุริโยไทยขัดคอช้างซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวส่วนอีกภาพหนึ่งครับนักเรียนเป็นภาพเป็นโครงประกอบภาพภาพที่ห้าสิบหกครับเป็นแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าเสือนะครับซึ่งเป็นภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับพระราชนิพนธ์ในพระเจ้าน้องยาเธอนะครับพระองค์เจ้าวรวรรณากรนะครับหรือชื่อเต็มก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นั่นเองครับนี่ครับก็คือเป็นภาพของพระสุริโยไทยกับภาพของพันท้ายนรสิงห์นั่นเองครับนักเรียนสำหรับประวัติของผู้แต่งนะครับก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะครับเราคัดเลือกโครงภาพมาสองภาพนะครับภาพแรกก็คือแผ่นดินของพระมหาจักรพรรดิซึ่งผู้แต่งนะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งในตลอดระยะเวลาสี่สิบสองปีที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์เนี่ยนะครับก็มีพระราชกรณียกิจนานานับประการเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเลิกทาสการปฏิรูปประเทศการปกครองเศรษฐกิจสังคมหรือการศึกษานะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีพระปรีชาสามารถในเรื่องของพระราชนิพนธ์ด้วยนะครับ ซึ่งทรงแต่งทั้งวรรณคดีร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกอง ไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธี สิบสอง เดือน ไกลบ้าน พระราชนิพนธ์สุภาษิตลิลิตนิทราชาคิด บทละครเรื่องเงาะป่าแล้วก็กาบเพียเรือนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเงาะป่านั่นก็คือจะได้ยินใช่ไหมครับ เงาะป่าเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นเพื่อให้ความสนุกสนานนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นเพื่อความคลายเครียดเฉยๆ หลังจากที่ทรงฟื้นจากอาการพระประชวรนั่นเองครับ นี่ก็คือพระราชประวัติของรัชกาลที่ห้านั่นเองครับ ต่อมานะครับนักเรียนก็คือพระประวัติของพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะครับ ซึ่งก็ได้ประพันธ์นะครับในเรื่องของโคลงภาพพระราชพงศาวดาร พันท้ายนรสิงห์นั่นเองครับนักเรียนซึ่ง พระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เนี่ยจริงๆแล้วพระนามเดิมก็คือพระองค์เจ้าวรวรรณากรนะครับซึ่ง พระองค์ท่านเนี่ยก็มีความสามารถในด้านอักษรศาสตร์มากนะครับและก็ทรงแต่งทั้งสารคดีบันเทิงคดีนะครับและเรื่องแต่งทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องที่ทรงแปลจากภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีนามแฝงด้วยอ่านักเรียนก็จะเคยได้ยินคำว่านามแฝงนะครับซึ่งนามแฝงเนี่ยนะครับเป็นภาษาเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยก็คือ พระมหากษัตริย์หรือเจ้าขุนมูลนายเนี่ยก็คือได้ไปเรียนต่างประเทศนะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยก็มีการแข่งแต่งหนังสือเขียนหนังสือแล้วก็ได้มีนามแฝงเกิดขึ้นและนามแฝงเนี่ยก็คือได้อิทธิพลมาจากตะวันตกนั่นเองครับซึ่งนามแฝงเนี่ยนะครับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เนี่ยก็ใช้นามแฝงว่าประเสริฐอักษรนั่นเองนามแฝงนะครับโอเคไหมต่อมาครับนักเรียนก็คืองานพระราชนิพนธ์นะครับที่เรารู้จักเนี่ยชัดเจนเลยนักเรียนก็คงได้ยินแหละบทละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้าซึ่งสาวเครือฟ้าเนี่ยนะครับก็เป็นโศกนาฏกรรมของชายหนุ่มที่อยู่ในเมืองกรุงนะกับสาวเครือฟ้าที่เป็นสาวที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเรื่องนี้เนื้อเรื่องเนี่ยได้เขาเขาเรื่องมาจากมาดามบัตเตอร์ฟลายนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังส่งอ่ายังทรงแต่งเรื่องบทละครลำเรื่องพระรอนะครับบทละครร้องเรื่องพระราชพงศาวดารที่เรากำลังจะเรียนกันก็คือพันท้ายนรสิงห์นะครับหรือก็รุใบญาติหรือนิราชไซโยกนะครับอย่างนี้นะครับนี่ก็คือเนื้อหาหรือเรื่องที่พระองค์ทรงประพันธ์นั่นเองครับต่อมาเราก็จะไปดูลักษณะนะครับของคำประพันธ์ที่เราจะเรียนกันในโคลงภาพพระราชพงศาวดารนะครับซึ่งแต่งด้วยคำประพันธ์โคลงสี่สุภาพครับลักษณะของโคลงสี่สุภาพนักเรียนเข้าใจแล้วอย่างถ่องแท้แน่นอนว่าในโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการบังคับตำแหน่งเอกและตำแหน่งโทโดยบังคับตำแหน่งเอกเจ็ดตำแหน่งครับเจ็ดตำแหน่งนะครับเดี๋ยวครูเขียนไว้ให้เจ็ดตำแหน่งนี่คือตำแหน่งเอกครับอ่าตำแหน่งเอกเจ็ดตำแหน่งส่วนอีกสี่ตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งโทครับตำแหน่งโทบังคับสี่ตำแหน่งครับท่องง่ายๆว่าเอกเจ็ดโทสี่นั่นเองครับและตำแหน่งเอกเจ็ดโทสี่นะครับที่เรามักจะท่องกันก็คือมาจากเรื่องลิลิตพระลอนั่นเองซึ่งลิลิตพระลอเนี่ยนะครับเป็นโคลงต้นแบบที่แต่งตรงตามฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพเป๊ะๆเลยก็คือบังคับเอกเจ็ดตำแหน่งแล้วก็โทสี่ตำแหน่งนะครับเสียงลือเสียงเล่า อ้างเห็นไหมฮะเสียงลือเสียงเล่าอ้างเอกโทอันใดพี่เอ๋ยในวงเล็บตรงนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งของคำสร้อยซึ่งในแต่ละบทหรือในแต่ละบาทนั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้โอเคไหมครับเลยใส่วงเล็บไว้นะครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยต่อมาบอกว่าเสียงย่อมยอยศใครเห็นไหมฮะเสียงย่อม เอกยอยศใครทั่วล่านี่ครับทั่วแล้วก็ล่านะฮะต่อไปครับสองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่ ในวงเล็บก็คือคำสร้อยนะครับสองพี่คิดเองอ้าอย่าได้อย่าได้แล้วก็ถามเผื่อนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะนักเรียนนี่ก็คือเป็นการบังคับตำแหน่งเอกเจ็ดแล้วก็โทสี่แต่ในบางกรณีครับนักเรียนฉันทลักษณ์แบบนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดหากนักเรียนจะต้องไปอ่านในโคลงสี่สุภาพบางบทนักเรียนอาจจะเจอ ตำแหน่งบางตำแหน่งที่เราโอ๊ยรู้สึกว่ามันคุ้นตานะแต่มันมันผิดเพี้ยนไปนะครับเช่นหนูเจอคำว่าเส้นแบบนี้อ่านักเรียนเจอคำว่าเส้นแบบนี้ซึ่งเส้นแบบนี้ถ้าเราตีความหมายของคำว่าเส้นก็คือลักษณะที่เป็นเส้นลักษณะที่ยืดยาวออกไปถูกไหมหรือเราบอกว่าอาหารเส้นก็คือลักษณะที่เป็นอาหารที่ยืดยาวออกไปแบบนี้เป็นเส้นนะครับซึ่งคำว่าเส้นตรงนี้จริงๆแล้วอาจจะเป็นเสียงเอกก็ได้ซึ่งมันมาจากการใช้คำเอกโทษแล้วก็โทโทษนั่นเองซึ่งตรงนี้เจอรูปโทตรงนี้เราเรียกว่าโทโทษครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือโทปลอมโทโทษครูจะให้เรียนท่องว่ามันคือโทปลอมเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือเสียงเอกที่เปลี่ยนเป็นเสียงโทซึ่งมาจากคำว่าเส้นแบบนี้ครับเห็นไหมฮะคำว่าเส้นแบบนี้ซึ่งเส้นแบบนี้ก็คือการเอาของหรือเอาเครื่องเนี่ยไปสังเวยนะครับตามศาลนะครับนี่คือการเส้นแบบนี้นะเส้นที่ถูกต้องนี่คือเนี่ยรูปเอกแต่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นรูปโทเราก็เลยกลายเป็นโทโทษนะครับซึ่งแต่เดิมก็คือเป็นเสียงเอกแล้วจะต้องเปลี่ยนเป็นโทนั่นเองครับแบบนี้นะนี่ก็คือการบังคับตำแหน่งเอกและตำแหน่งโทหรือถ้าตำแหน่งไหนนะครับไม่มีรูปเอกก็สามารถให้ใช้คำตายรูปสามัญได้เน้นนะครับว่าถ้าไม่มีรูปเอกให้ใช้คำตายรูปสามัญได้ครับทีนี้นอกจากนี้นะครับแผนผังตรงนี้นะครับที่เรียนเห็นนะครับเขายังมีการลากเส้นซึ่งการลากเส้นตรงนี้เป็นการลากเส้นคำบังคับหรือฉันทลักษณ์ที่ถูกต้องก็คือคำสัมผัสนั่นเองนะครับซึ่งคำสัมผัสดูเลยนะครับสัมผัสอะไรบ้างดูนะตรงนี้ครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดเห็นไหมครับอันใดครูเขียนตรงนี้อันใดแบบนี้ถูกไหมครับ พี่เอ่ยเสียงย่อมยอยศใครตรงนี้คือคำว่าใครเห็นไหมครับชั่วลาต่อมาครับสองเขือพี่หลับไหลนี่ไงครับหลับไหลลืมตื่นหรือพี่สองพี่คิดเองอานะครับถ้านักเรียนดูตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้คือสัมผัสกันครับคือคำว่าใด คำว่าใครและก็คำว่าไหลตรงนี้คือแผนผังฉันทลักษณ์ที่บังคับนะครับนักเรียนในโคลงสี่สุภาพบทหนึ่งต้องมีถ้าไม่มีไม่ได้ถือว่าผิดฉันทลักษณ์นะครับต่อมานักเรียนจะเจอคำว่าล่าตรงนี้คำว่าล่าจะส่งสัมผัสกับคำว่าอานั่นเองครับเป็นเสียงสระอาครับโอเคไหมครับนี่ก็คือลักษณะของโคลงสี่สุภาพเบื้องต้นที่นักเรียนจะต้องรู้และทราบรายละเอียดนั่นเองครับต่อมานะครับนักเรียนต่อมาก็เป็นตัวอย่างของจากเรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดารนั่นเองนะครับเป็นตอนของพันท้ายนรสิงห์นะครับเขาบอกว่าพันท้ายตกประหม่าสิ้นสติคิดนี่เห็นไหมฮะเจอแล้ว หมากับสิ้นถูกไหมครับสติคิด โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้องพันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทินหัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำสารตรงนี้ก็คือบรรยายให้เห็นภาพว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ยคัดท้ายเรือจนหัวเรือเนี่ยตรงลักษณะของตรงนั้นก็คือเป็นคลองที่เคี้ยวคดแล้วหัวเรือเนี่ยไปขัดกับกิ่งไม้ทำให้หัวเรือหักซึ่งพระราชอาญาในในสมัยก่อนเนี่ยก็คือคนที่มีหน้าที่คัดท้ายเรือจะต้องบังคับเรือพระที่นั่งให้ดีหากว่าหัวเรือเนี่ยไปเกี่ยวหรือไปหักหรือไปชนกับกิ่งไม้มีโทษต้องอาญาถึงประหารชีวิตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย มองให้เห็นภาพว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ยกำลังประหม่านะครับว่าการที่คัดท้ายเรือแล้วหัวโขนเรือเนี่ยไปชนกับกิ่งไม้เนี่ยนะครับทำให้ตกใจหลังจากนั้นตกใจเสร็จก็กระโดดออกจากเรือแล้วก็ทูลโทษว่าในเมื่อว่าพันท้ายนรสิงห์ทำผิดโทษจะต้องถูกประหารแต่ว่า ด้วยความที่พระเจ้าเสือเนี่ยเห็นว่าคลองนั้นเนี่ยคดเคี้ยวมากก็กะว่าจะอภัยโทษให้ไม่ประหารแต่ว่าพันท้ายนรสิงห์ก็บอกว่ามันจะผิดธรรมเนียมหรือผิดประเพณีนั่นเองก็เลยจะต้องประหารชีวิตนะครับของพันท้ายนรสิงห์นั่นเองฮะเอาละครับนักเรียนต่อไปนะครับเราก็จะมาดูเรื่องย่อของทั้งสองโคลงภาพกันครับไปดูก่อนเลยว่าโคลงภาพแรกก็คือโคลงภาพที่สิบนะครับเป็นภาพของพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะครับซึ่งเนื้อเรื่องย่อเนี่ยก็จะกล่าวถึงพระเจ้าบุเรงนองนะครับกษัตริย์ของพม่าเนี่ยยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยานั่นเองทำให้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยทรงนำกองทัพออกสู้รบและมีสมเด็จพระศรีสุริโยไทยเนี่ยพระอัครมเหสีเนี่ยเครื่องทรงเครื่องเป็นผู้ชายครับทรงเครื่องเป็นผู้ชายด้วยนะแล้วก็ตามเสด็จออกไปรบนะครับในขณะที่รบกันอยู่เนี่ยสมเด็จพระจักรพรรดิเนี่ยเสียทีนะครับพระเจ้าแปรก็คือใส่ช้างไล่ตามทำให้พระสุริโยไทยเนี่ยนะครับจึงขับช้างนะครับออกไปขวางไว้และในจังหวะเดียวกันก็เป็นจังหวะกับที่พระเจ้าพระเจ้าแปรเนี่ยนะครับ ฟันมานะครับจ้วงฟันนะครับใช้ พระพระพระแสงของง้าวเนี่ยจ้วงฟันมาทำให้โดนพระอุระของพระศรีสุริโยไทยเนี่ยนะครับทำให้สิ้นพระชนม์ศพอยู่ที่คอช้างนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นพระโอรสทั้งสองพระองค์ก็ได้นำพระศพกลับพระนครนะครับนี่ก็คือเรื่องย่อของโคลงภาพที่สิบครับโคลงภาพต่อมาครับนักเรียนคือโคลงภาพที่ห้าสิบหกก็จะเป็นเนื้อเรื่องของพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับก็คือกล่าวถึง ในแผ่นดินของพระสรรเพชญที่แปดก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือนั่นเองนะครับก็เขาบอกว่าพระเจ้าเสือเนี่ยนะครับก็เสด็จโดยเรือพระที่นั่งเรือพระที่นั่งเนี่ยมีชื่อนะครับชื่อว่าเรือเอกชัยครับนักเรียนนะครับจำนะฮะเพื่ออ่านออกข้อสอบนะเรือเอกชัยเนี่ยนะครับก็คือเสด็จเรือเอกชัยไปประพาสทรงเบ็ดทรงเบ็ดก็คือไปตกปลานะครับที่ปากน้ำเมืองสาครบุรีซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือสมุทรสาครนั่นเองซึ่งเรือพระที่นั่งเนี่ยเมื่อ แล่นมาถึงตำบลโคกขามนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นคลองที่คดเคี้ยวมากทำให้โขนเรือของพระที่นั่งเนี่ยชนกับกิ่งไม้ใหญ่หักลงมานะครับพันท้ายนรสิงห์นะครับนายท้ายเรือพระที่นั่งเนี่ยตกใจมากจึงกระโดดขึ้นฝั่งแล้วกราบบังคมทูลให้ลงพระราชอาญานะครับแต่พระเจ้าเสือเนี่ยก็พระราชทานอภัยโทษให้เพราะเห็นว่าทางนี้เป็นทางที่คดเคี้ยวมากและเป็นเหตุสุดวิสัยจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัดศีรษะหุ่นเหมือนแทนแต่พันท้ายนรสิงห์เนี่ยไม่ยอมนะเพราะถือว่าเป็นการขัดพระราชประเพณีสมเด็จพระเจ้าเสือจึงรับสั่งให้ประทานประหารชีวิตแล้วก็ให้ตั้งศาลเพียงตาเราเจอคำว่าศาลเพียงตาอีกแล้วครับนักเรียนบางคนจะงงคุณครูขาคุณครูครับศาลเพียงตาคืออะไรนะลูกศาลเพียงตาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นศาลที่สมมุติที่สร้างขึ้นไว้เพื่อให้เทวดาหรือให้เทพารักษ์นะผีสางหรือว่าให้ใครก็แล้วตามแล้วแต่เนี่ยอยู่ซึ่งลักษณะของศาลที่เรียกว่าศาลเพียงตาเนี่ยลักษณะที่สร้างก็คือสร้างอยู่ในระดับสายตานั่นเองครับนะก็ทำให้มีศาลเพียงตาเนี่ยนะตรงเนี้ยเกิดขึ้นนะและศาลเพียงตาเนี้ยก็เอาได้ถูกเอาโขนเรือแล้วก็ศีรษะของพันท้ายนรสิงห์เนี่ยไปตั้งเส้นที่ศาลด้วยเพื่อเพื่อสืบเกียรติคุณของพันท้ายนรสิงห์นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนนักเรียนได้รู้เรื่องย่อของทั้งสองภาพพระราชพงศาวดารไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้รู้แล้วว่าทั้งสองเรื่องนี้ ใครเป็นผู้แต่งรวมถึงลักษณะของคำประพันธ์ที่ใช้แต่งใช้บรรยายภาพทั้งสองภาพนี้ด้วยนะครับอย่างไรแล้วนักเรียนกลับไปทบทวนเรื่องย่อเรื่องราวให้คล่องให้แม่นยำและจำไม่ขึ้นใจนะครับเพราะในครั้งหน้าครับเราจะเรียนเนื้อเรื่องโดยละเอียดนะครับโอเคไหมครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในครั้งหน้าครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education